Mazda 2 DE ลูกค้าความร้อนขึ้นนะครับหม้อน้ำไม่รั่วพัดลมไม่พังนะครับ ฝาไม่โก่ง แต่ทีเนี้ยสาเหตุที่ความร้อนมันขึ้นเนี่ย Mazda 2 DE เนี่ยมันยังเป็นวาล์วน้ำระบบเทอร์โมสตัตนะครับ ระบบเทอร์โมสตัตเนี่ยพอมันเก่ามันมีโอกาสเสียได้นี่มาดูนะครับคันนี้นี่สภาพวาล์วน้ำนี่ค่อนข้างแย่มากๆนะครับ น่าจะตั้งแต่ซื้อรถมาไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ปกติวาล์วน้ำพวกนี้นะครับ มันข้างในเนี่ยมันจะเป็นแว็กซ์นะครับแว็กซ์เนี่ยมันจะทำงานเวลาร้อนจะทำให้มันเปิดนะครับ แล้วเวลาเย็นตัวแว็กแข็งมันก็จะขยายตัวเปิดปิด แต่ถ้าเกิดวาล์วน้ำเสียขนาดนี้นะครับ น้ำไม่วนจากน้ำที่เคยวนออกจากเครื่องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมความร้อนมันถึงขึ้น จะสังเกตยังไงได้บ้างถ้าวาล์วน้ำไม่ทำงานนะครับ กรณีวาล์วน้ำไม่ทำงานเนี่ยท่อน้ำบนจะร้อนนะครับ แต่ท่อน้ำที่ออกจากหม้อน้ำด้านล่างเนี่ยมันจะเย็นนะครับ ซึ่งปกติสองท่อนี้มันจะต้องร้อนเหมือนกัน ถ้าข้างบนเย็น เอ้ยถ้าข้างบนร้อนข้างล่างเย็นนะครับ แสดงว่าวาล์วน้ำมันไม่เปิดนะครับสำหรับวาล์วน้ำเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับทุกๆ แปดหมื่นถึงแสนโลนะครับ ถ้าเป็นวาล์วน้ำแบบเทอร์โมสตัตแต่ถ้าเป็นตัว Mazda สอง Skyactiv ที่มันเป็นวาล์วน้ำไฟฟ้าเนี่ยไฟโชว์เสียค่อยเปลี่ยนนะครับ ข้อดีของตัวไฟฟ้ามันดีอย่างนะครับรถรุ่นใหม่ก็คือเวลาเสียไฟจะโชว์ แต่ว่าวาล์วน้ำแบบเทอร์โมสตัตแบบนี้ถ้าเสียไฟไม่โชว์แล้วถ้าเจ้าของไม่รู้ก็อันตรายครับ